ประกาศ ประกาศ ผู้หญิงอายุ 11-20 ปี อย่าลืมไปรับบริการฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกกันนะครับ ประกาศ ประกาศ ผู้หญิงอายุ 11-20 ปี อย่าลืมไปรับบริการฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก
เอ๊ะ และวัคซีน HPV คืออะไรเหรอคะ
วัคซีน HPV ก็คือวัคซีนที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV สาเหตุของมะเร็งปากมดลูกที่อาจเกิดกับเราในอนาคต
อืม แล้วทำไมถึงต้องฉีดตั้งแต่ตอนนี้ล่ะคะ
นั่นก็เพราะว่าวัคซีน HPV ยิ่งฉีดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี มีประสิทธิภาพมากที่สุดตั้งแต่ยังอายุน้อยๆ รัฐบาลก็เลยมีการฉีดให้ผู้หญิงอายุ 11-20 ปีนั่นเอง
แล้วอย่างนี้ต้องฉีดก่อนมีแฟนไหมคะ
ถ้าได้ฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ วัคซีนก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันมากกว่ากลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์ แต่ถึงจะมีเพศสัมพันธ์แล้ว วัคซีนก็ยังมีประโยชน์มากกว่าไม่ฉีดเลยค่ะ
อืแล้วอย่างนี้มันจะมีผลข้างเคียงไหมคะ
วัคซีน HPV เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูง และใช้กันมานานมากแล้วค่ะ อาจจะมีแค่อาการปวด บวมแดง บริเวณที่ฉีดหรือเป็นไข้ และยังไม่มีรายงานผลข้างเคียงรุนแรง
เอ๊ะแล้วจะฉีดได้ที่ไหน แล้วจะฉีดได้เมื่อไหร่คะ
สำหรับนักเรียนจะมีเจ้าหน้าที่ไปฉีดให้ที่โรงเรียน โดยจะเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนค่ะ ส่วนนักศึกษามหาวิทยาลัย หรือคนทั่วไปที่อายุไม่เกิน 20 ปี สามารถเข้ารับบริการได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน โดยจะเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไป ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลได้จากสถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ
มาฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกด้วยกันนะคะ
แค่2เข็มเองนะ
สำหรับใครนะคะที่ฉีดมาแล้ว 1 เข็ม ให้ฉีดเพิ่มอีก 1 เข็มนะคะ แล้วมาฉีดด้วยกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย